ที่ดินสปกคืออะไรนะ ที่ดินสปก 4-01 นะ จะมีสองครุฑสีน้ำเงินกับสีแดงนะ ที่เห็นข้างหลังเนี่ยนะ แล้วอาจจะสับสนนะคะ บางคนอาจจะสับสนว่ามันเหมือนกันเลยครุฑสีแดง แต่ว่าครุฑสีแดงที่เราพูดถึงเนี่ย มันต้องเป็นโฉนดที่ดินนะ มันต้องเขียนว่าโฉนดที่ดินครุฑสีแดง นส.4 จ ถึงจะถูกต้อง ครุฑอันดับ 1 นะคะ มีกรรมสิทธิ์ 100% แต่ครุฑสีแดงที่เขียนว่าหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน มันคือสปก 4-01 นะคะ มีทั้งครุฑสีแดงและครุฑสีน้ำเงิน ฉะนั้นที่ดินตรงนี้นะคะ รัฐจัดสรรให้สำหรับผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน สำหรับอยู่อาศัยและทำการเกษตรนะ ไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนจำนอง ขายฝากทำไม่ได้นะคะ ผิดกฎหมาย ถ้าทำแล้วนะคะ เขาจะมีมาตรการที่จะยกเลิกสิทธิ์นะคะ ไม่สามารถใช้พื้นที่ดินในตรงนั้นได้เลยนะคะ ถ้าฝ่าฝืนนะคะ ขาดคุณสมบัติเกิน 1 ปีจะหมดสิทธิ์ในการใช้พื้นที่ดินนั้นนะ แล้วก็ที่ดินเนี้ยสามารถตกทอดสู่ลูกสู่หลานได้นะคะ เป็นมรดกตกทอดได้ แต่ไม่สามารถจำนอง ไม่สามารถขายฝาก เว้นแต่รัฐบาลจะอนุญาตเป็นพิเศษนะ เพราะว่าที่ดินมันเป็นของรัฐ ไม่ใช่เป็นของเรา ที่ดินเป็นของรัฐบาลนะคะ แล้วก็หลักเขตหมุดอะไรเราไม่สามารถวัดได้เหมือนโฉนดที่ดินนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ดินที่รัฐจัดให้เรานะคะ ว่าอยู่ตรงไหน แต่ไม่สามารถทำละวางว่ายังไงเหมือนโฉนดที่ดินแบบนี้ได้นะคะ ฉะนั้นต้องทำตามกฎระเบียบที่เขาตั้งมาด้วย บางคนใช้ผิดประเภทนะคะ ซื้อขายนะคะ คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นโฉนดได้ในอนาคต ทำไม่ได้นะคะ แล้วนะคะ ไม่มีสิทธิ์ครอบครองปรปักษ์ด้วยนะคะ เพราะว่าที่ดินเป็นของรัฐบาล ฟังไว้ ที่ดินเป็นของรัฐบาล ไม่ใช่ที่ดินเป็นของเรา ถ้าที่ดินเป็นของเรา คนอื่นมาบุกรุก คนอื่นสามารถมีสิทธิ์ฟ้องที่จะเอาที่ดินตรงนั้นเป็นของเขาได้ แต่ว่าที่ดินตรงนี้เป็นของ ที่ดินเป็นของรัฐบาล ฉะนั้น ไม่สามารถซื้อขาย ไม่สามารถจำนอง ไม่สามารถขายฝาก สามารถทำการเกษตรแล้วส่งต่อให้ลูกให้หลานได้นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะคะ ชื่อเต็มๆของเขาคือหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สป.